ตรีเพชรโปรดักชั่น ที ที วี นิว รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ขวัญจิตศรีประจัน ทศพลหิมพานต์ ศรีไพรไทยแท้ กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกลในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หรือคลิกไปที่ ที ที วี นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ตรีเพชรโปรดักชั่น ที ที วี นิว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมครับกับเวลาเดียวกันนี้แหละนะครับวันที่เราหาไปด้วยกันหาหาดูสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่ในของแผ่นดินสยามของแผ่นดินไทยเรานี่แหละไปด้วยกันมันจะเป็นไปภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานทุกภาคนะครับที่มีที่ไหนที่คุณไม่เคยไปนะฮะเราก็จะไปนำภาพมาให้ท่านดูนะครับเรื่องราวต่างๆของวัดเจดีย์หอยครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนี่แหละนะครับหลวงพ่อทองกึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านไปพบกับเรื่องราวมหัศจรรย์แล้วก็หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเปลือกหอยนี่ลอยน้ำได้นะฮะลอยน้ำได้จริงๆหรือเปล่าแต่ผมเห็นเห็นมาแล้วนะฮะจริงๆนะพ่อเขาลอยให้นะฮะพ่อทองกึ่งลอยให้ดูว่าลอยได้จริงๆไม่ได้เอาไปเล่นกลไม่ได้ไปทำอะไรทั้งสิ้นเลยจับมาสดๆแล้วก็ปล่อยลอยน้ำนะครับเขาบอกว่าเป็นปู่ปู่ย่าหอยแล้วก็แม่ย่าหอยนะครับเดี๋ยวก็ท่านจะได้ชมอย่างภาพที่เห็นนี่นะครับเราก็ไปดูบริเวณต่างๆกันดีกว่านะครับว่าตรงไหนที่เป็นอะไรบ้างแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะการไหว้ครูมีอะไรบ้างนะครับว่าจะเจอเจอใครบ้างมีใครอยู่บ้างนะครับไปกันดีกว่าครับ
สนับสนุนโดย
สมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันว่าน ยาหม่อง แผนโบราณ สมุนไพรน้ำมันหอม แผนโบราณ
ปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริงๆ
ศิลปินเฟิร์สสตาร์
ไม่รู้ว่าจะดำเนินการอย่างไร นะครับ ขอให้เจริญชมเฉพาะเจ้า จัดระเบียบให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับขอความกรุณาปล่อยให้เป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่ กับผู้ที่จะไปถวายพานครูเท่านั้นนะครับ ขอความกรุณา นะครับด้านหน้าหลวงพ่อเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ กับ ผู้ที่จะไปถวายพานครูก็มาดำเนินการค่อยๆจัดแถวเข้าไปนะครับ ค่อยๆเข้าไป ไม่ให้เข้าเครื่องเสียงนะครับ ขอไว้ไม่ดีนะครับ มีแค่
สมมุติสิงหยุดได้เลยค่ะสมมุติสิง
นิสนิจังพุทธาปจายิโนจัตตโรธรรมวัฏทันติอายุวโนสุขังพลังขอให้บุญกุศลของขอให้บุญกุศลนะฮะจงบารสาคุ้มครองโยมและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญจะคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการเทินขอเจริญพรสัพเพพุทธาปรปตาปเตกันชะยังพระลังละหันตานาเตชะสาขอเจริญพร อย่าโยนแก้วอย่าโยนแก้ว ช้าช้าลูกช้าช้าไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ซ้อนไม่ได้อันตรายนะฮะอันตรายช้าช้า อย่าโยนสองมะพร้าวนะฮะอย่าข้าม คุณโจ้คุณโจ้ คุณโจ้ไปได้เหรอให้โยนอยู่ข้างหน้ามะพร้าว ช้าช้าไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง ช้าช้า
พบกันที่โรงทานนะครับคณะโซฮาพบกันที่โรงทานเลยนะครับ
ช้าช้าโยนไม่ต้องเร่งอย่าซ้อนนะอย่าซ้อนโยนทีละคนลูกอันตราย ลูกไม่ตาลูกไม่ตา จะได้ไม่ต้องข้าม โยนมารับไปแล้วเดินไปนะฮะ ตรงนี้สองใบ ขอทานสองใบ
นะครับเราไม่ได้เอามะพร้าวมาทุบเล่นแต่ทั้งหลายตั้งอกตั้งใจตั้งจิต ไม่ว่าจะเป็นการสะเดาะไม้ทีก็ดีเป็นการถวายลูกที
โซฮาสองชุดโซฮาโซฮา กินข้าวสอง
เอาวันชาติ
ใครบอกวันชาติบอกให้วันชาติลงก่อนคณะกรรมการ ตัดสินด้วยบอกว่าไปไหน
อ่ะ อ่ะ อ่ะช่วยเอาอีตังองค์นี้กลับบ้านไปทีนะวันนี้มันทำมันพูดเก่งยังไง เออและพูดไม่ค่อยจะเข้าหูซะด้วยนะไม่รู้มันออกไปข้างหลัง นะ ประมูลก่อนค่อยๆประมูลตอนนี้พันสองแล้วพอไล่นามให้พันสองแล้ว สองพันแล้วนักร้องเอกให้ลูกศิษย์
ครับเดี๋ยวมาพักเบรกสักนิดนะครับพักเบรกเสร็จแล้วก็มาพบกับรายการต่อไปนะครับรายการดีๆที่ท่านต้องติดตามครับกับบันทึกลับแดนสยามนะครับ
ปินเฟิร์สสตาร์
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อยากไปรักเขา เลยต้องเศร้าเคล้าน้ำตา แล้วเป็นอย่างไร แล้วเป็นอย่างไร มันเจ็บกระดองใจไหมล่ะตัว
เพลงสมน้ำหน้าเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ด่าไม่ว่าใครแต่กลับด่าตัวเอง
จะเป็นบันได
เพลงบันไดหัวใจเพลงเพื่อนปลอบใจเชิญท่านสั่งจอง ซีดี วี ซี ดี คาราโอเกะ เอ็ม พี สาม หรือติดต่องานแสดงของศิลปินเฟิร์สสตาร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด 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 เจ็ด เก้า
เหล้าหรือเบียร์ฉันก็กินได้
เพลงแหล่ตำนานเขาคิชฌกูฏเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อเขียนและเขาคิชฌกูฏสิ่งมหัศจรรย์บนยอดเขาและความศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องจริงในอัลบั้มตำนานเพลงเขาคิชฌกูฏ
เมื่อปีสองห้าหนึ่งสามมีชายห้ามห้ามทำ ไม่เข้าทาง
ขับร้องโดยสองศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เจริญสุข ทุกทุกท่าน
ขวัญจิตศรีประจักษ์
นักแสวงบุญต่างมา นมัส การ รอยพระบาทเขาคิชฌกูฏ
กรุงศรีวิไลศรีไพรไทยแท้ นุจรีศรีราชา ตรีเพชรนารายพันธ์พร้อมภาพยนตร์ชีวประวัติเขาคิชฌกูฏซื้อได้ที่นี่ใครเป็นคนค้นพบของรอยพระพุทธบาทจากเรื่องจริงที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านเป็นใครมาจากไหนในชีวประวัติหลวงพ่อเขียนวันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และนำแสดงโดยกรุงศรีวิไลฤทธิ์ลือชายอดชายเมฆสุวรรณตรีเพชรนารายพันธ์และทีมงานนักแสดงตำนานเขาคิชฌกูฏคุณเป็นเจ้าของหรือยังแผ่นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นรายได้การกุศลโครงการนำวัดเข้าสู่บ้านสร้างวิมานในครัวเรือนเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาสมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏจันทบุรีจากตำราแผนโบราณเก่าแก่รวมว่านสมุนไพรหลายชนิดมีคุณภาพคุณประโยชน์รู้จักกันนานสมุนไพรน้ำมันว่านท่านพ่อเขียนเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏสมุนไพรน้ำมันว่านแผนโบราณสมุนไพรน้ำมันว่านยาหม่องแผนโบราณสมุนไพรน้ำมันหอมแผนโบราณ ตราเทพเจ้าเขาคิชฌกูฏคุณภาพดีมีคุณประโยชน์กองทุนหนึ่งใจให้ธรรมะสนใจติดต่อสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม
พักเบรกไปนะครับท่านผู้ชมนะครับพักเบรกไปสักนิดหนึ่งนะชมโฆษณาดีๆนะครับที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ ผ่านไปนะครับท่านผู้ชมครับเราชมเรื่องราวต่างๆมาแล้วครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นไงบ้างครับเรื่องราวที่ผมพาไปดูนะฮะเรื่องราวของ ความเชื่อ หรือเรื่องราวต่างๆที่เราบันทึกไว้นะครับยังเป็นเรื่องราวหลายเรื่องราวทีเดียวนะครับเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์เรื่องราวของพินิหารนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับผู้ชมครับภาพที่เห็นนะในภาพนะจะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับจะเป็นหอย นะฮะ ตัวใหญ่อย่างที่ภาพที่เห็นแล้วก็มีหลายอย่างทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่าอะไรนี้มีอะไรบ้างนะฮะเป็นถ้วยจานนะครับเก่าๆแล้วก็อนุรักษ์สิ่งของเก่าของโบราณเนี่ยเยอะมากมายทีเดียวนะครับ ครับผู้ชมครับนี่ก็เป็น ของเรียกว่าเก่านะเก่าแก่ทีเดียวนะครับดูดูการใช้งานแล้วก็ดูรูปร่างต่างๆนะอันนี้เป็นรูปกระต่ายนะครับเป็นของเก่านะครับแล้วก็อย่างที่ภาพที่เห็นนะฮะนี่ก็ เก่านะฮะนี่เป็นหอย นะที่ค้นพบในเขตของวัดเจดีย์หอยที่นี่แหละครับ
ก็เริ่มมาตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่ได้สร้างวัดเจดีย์วัดเจดีย์หอย ตั้งแต่หลวงพ่ออยู่ที่วัดชิน เพราะว่าที่บ้านทำบุญที่วัดชิน ก็รู้จักหลวงพ่อมาตั้งแต่เด็กๆ
แล้วเรื่องราวของ ที่ค้นพบหอยนี่นะฮะพี่ต่อยาวเลยก็ได้
อ๋อที่ค้นพบหอยก็ก่อนที่หลวงพ่อจะมาซื้อที่ที่นี่เนี่ยหลวงพ่อนิมิตมาแล้วว่าสถานที่นี้จะต้องมีมีหอยตรงนี้แล้วหลวงพ่อก็ อยู่มาวันหนึ่งหลวงพ่อก็ให้คนขุดบ่อน้ำเพื่อจะทำบ่อน้ำขุดลงไปลึกสิบแปดเมตรก็เจอหอย หลวงพ่อก็เลยขุดเอาหอยขึ้นมาทำเจดีย์ที่วัด แล้วก็เมื่อพอขุดเสร็จแล้วก็พระเทพท่านก็มาเสด็จแล้วก็มีพวกนักสำรวจต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสำรวจหอยที่นี่ก็ทราบว่าหอยที่นี่เนี่ยเก่าเป็นพันพันปีมาแล้ว สมัยก่อนที่เนี่ยเนี่ยเป็นทะเล สมัยเด็กๆเนี่ยที่ว่าหลวงพ่อเนี่ยสมัยตอนที่หลวงพ่อยังไม่มาอยู่ที่นี่หลวงพ่อกลับจากธุดงค์หลวงพ่อไปธุดงค์มาสิบสามปีแล้วกลับมาเนี่ยก็เริ่มจะมีชื่อเสียงเพราะว่ายังเป็นพระอายุน้อยๆอายุสามสิบกว่าๆแล้วก็จะมีคนโน้นคนนี้มาดูดวงมาอะไรเงี้ยอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเด็กคนหนึ่งพ่อแม่มาหาแล้วก็เด็กคนนี้ตกน้ำจมน้ำตายก็มาหาหลวงพ่อมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ช่วยขึ้นมาแล้วก็เอาจีวรที่หลวงพ่อธุดงค์เนี่ยฉีกมาแล้วก็มาพันข้อมือให้เด็กคนนี้อยู่ๆเด็กคนนี้ก็ฟื้นขึ้นมาก็ช่วงนั้นก็ตอนที่หลวงพ่ออยู่วัดชินก็ดังเรื่องนี้ว่าช่วยเด็กได้แล้วก็เรื่องไล่ผีเรื่องวิญญาณไม่ดีโดนคนทำของเนี้ยหลวงพ่อจะเก่งเรื่องพวกนี้แล้วก็จะต่อกระดูก เหมือนคนที่กระดูกหักเข้าเฟือกมันเนี่ยหลวงพ่อก็จะผ่าเฟือกออกแล้วก็ใช้คาถาต่อกระดูกก็จะเดินได้เกือบทุกคน ก็หลวงพ่อก็จะดังเรื่องอาบน้ำมนต์เพราะว่าส่วนมากคนที่ดวงไม่ดีหรือว่าคนดวงดีทำมาธุรกิจอะไรเนี่ยหลวงพ่อจะว่าให้ปีหนึ่งให้อาบได้ให้ได้สามครั้งแล้วก็คนส่วนมากที่มาอาบที่น้ำมนต์ที่นี่แล้วก็กลับไปก็จิตใจสบายทำงานทำการแล้วก็จะคล่องขึ้นก็หลวงพ่อก็จะส่วนมากจะอาบน้ำมนต์แล้วก็เป็นกระป๋องของใครของมันเขียนชื่อของทุกคนลงเป็นส่วนตัวทุกคนไม่ได้อาบน้ำมนต์รวม ก็เมื่ออาบน้ำมนต์เสร็จแล้วก็จะมาลงนะเจิมหน้าลงสาลิกาให้เพื่อไปทำงานทำธุรกิจได้คล่องก็จะทำทุกวันยกเว้นวันพุธกับวันพระที่จะไม่ได้ทำ
ชื่อสุมาลีกลิ่นศรีสุขจ้ะ อยู่คลองหลวงคลองหนึ่งปทุมธานีได้เข้ามาอยู่วัดนี่ประมาณพศสามสิบกว่า มาอยู่ช่วยหลวงพ่อจ้ะหลวงพ่อคือเป็นการรักษาถูกของเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขาแขนหักอะไรเงี้ยหลวงพ่อรักษาได้หมดโดนของก็รักษาได้จ้ะแล้วคนไหนเจ็บไข้ได้ป่วยหลวงพ่อก็รักษาได้อาบน้ำมนต์นี่สามครั้งก็หาย คนที่โดนของอะนะผีเข้าเนี่ยนะได้ทุกอย่างจ้ะแต่เรามาเนี่ยเราก็ป่วยแล้วเข้ามาอยู่วัด พอมาอยู่วัดกับหลวงพ่ออาบน้ำมนต์รับขันหายแต่ไม่เชื่อก็ต้องต้องเชื่อเวลามีงานไหว้ครูนี่ก็นับถึงเป็นพันสองพันสามพันบางที แต่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งงานไหว้ครูใหญ่ แล้วลูกศิษย์นี่คือจะทั่วประเทศไทยเราเนี่ยจากจากมาเลเซียสิงคโปร์ อะไรมาต่างประเทศทั้งนั้นเนี่ยจากที่มาแล้วก็คนไทยเราทั่วประเทศไทยเราเนี่ยทุกสถานที่ที่ต้องมารับขันกันที่นี่ทุกคนรับไปแล้วบอกว่าดีบางคนไปรับที่อื่นมาแล้วก็มารับที่วัดเจดีย์หอยพอรับที่อื่นมารับไม่ถูกแล้วมารับวัดเจดีย์หอยแล้วก็เกิดดีขึ้นเขาก็ศรัทธาหลวงพ่อเราตรงนี้เพราะหลวงพ่อเราไม่ได้เรียกร้องใครเลยมีแต่ให้
มาพระสุรเกียรติ หรือพระเสือ จากวัดลาดพร้าวกรุงเทพ
ครับมาที่นี่บ่อยไหมครับ
มาบ่อย เพราะว่าจะพาญาติโยมมาอาบน้ำมนต์เช็คดวง ลงเมตตา โยมที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหรือมีปัญหาทางเรื่องการงานการเงิน ก็จะพามาที่นี่ มาหาหลวงพ่อเพื่อให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยสงเคราะห์ ญาติโยมที่มีปัญหาทุกข์ร้อนใจไม่สบายใจ ก็ ญาติโยมทุกคนที่มาเนี่ยดีมีความรู้สึกว่าคือจะถามโยมว่าดีไหมบอกท่านโยมบอกว่าดีดีทุกคนเลย ก็ดีขึ้น หลังจากหลวงพ่อเนี่ยท่านช่วยสงเคราะห์เนี่ย ท่านแนะท่านบอก ก็ทุกคนที่มาเนี่ยจะดีขึ้น
ท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อนะของบุคคลนะครับที่ต้องเชื่อหรือไม่เชื่อนะเราไม่สามารถบังคับได้นะเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องเจอด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับจะดีหรือไม่ดีนะจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ท่านพิสูจน์ด้วยตัวเองยังไม่จบนะครับเรียกว่ายังไม่จบนะยังมีต่อให้ท่านชมอีกเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่นะเรียกว่ามีการพักเบรกต่อไปเรื่อยๆจนจบนะเป็นเรื่องเป็นราวที่ท่านอยากรู้นี่แหละครับเรื่องไหนที่ท่านอยากจะให้รายการบันทึกลับแดนสยามไปพิสูจน์หรือไปดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับติดต่อทาง เอส เอส ทางเราได้นะครับที่ขึ้นให้ท่านชมนี่แหละนะครับก็พิมพ์มานะฮะตามข้อความที่ท่านอยากส่งมานะครับเราก็จะไปบันทึกลับแดนสยามให้ท่านนะฮะมาออกในช่วงเวลาตรงนี้นะครับขอบคุณนะสปอนเซอร์ทุกท่านนะหรือโฆษณาทุกชิ้นนะที่ร่วมกับรายการบันทึกลับแดนสยามนะครับวันนี้นะเวลาหมดหมดเวลานะผมตรีเพชรนารายพันธ์แล้วก็ทั้งทีมงานเลยต้องจากลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ